สวัสดีครับ MCFORD ครับ อี พี สี่สิบสาม ครับ อยากรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองครับ โค้ชโจได้ฤกษ์ปล่อยลูกกอกแห่งสวาทแคทนะครับ ก็ผ่านไป สอง แมตช์นะครับ ทั้งในบอลลีก ไทยลีก สอง ที่เราเสมอกับระยองไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ โดยที่ทางเมวินโซเรนเซนพลาดลูกโทษไปนะครับ ทำให้เก็บได้เพียง หนึ่ง คะแนนในบ้านนะครับ แล้วก็มีบอลถ้วย เอฟ เอ คัพ นะครับ ในส่วนของรอบแรกนะครับ ซึ่งสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า เอฟซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแพร่ เอฟ ซี นะครับ ทีมจาก Thailand Major League นะฮะ ในโซนภาคเหนือตอนบนนะครับ ก็เสมอกันไปในเวลา ศูนย์ศูนย์ ครับ ก่อนที่จะชนะจุดโทษได้ สี่สาม นะครับ พร้อมกับ การเซฟ สอง สองลูกโทษนะครับ ของพัชรพงศ์ปทุมมานะครับ ประตูมือสองของทีมนะนะครับ ซึ่งใครได้ดูเกมการแข่งขันที่สนาม หรือแม้แต่การถ่ายทอดสดเองเนี่ย ก็มีเสียง วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาครับ ถึง การจัดทีมของโค้ชโจนะครับ ในนัดที่ผ่านมานะครับว่า เสี่ยงไปไหมนะครับ เพราะว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยคือไทยล้วนเลยนะครับ ไทยล้วนเลยนะครับ ก็มีทั้งดาวรุ่งนะครับที่ ถูกส่งลงสนามเป็นนัดแรกนะครับ อย่างณรงค์ศักดิ์เพชรนอกหมายเลขยี่สิบนะครับ ศักดิเศษโกศล ชานนท์ดวงศรี ชานนท์ดวงศรี พิรพัฒน์คำแพง รมรันรอดวินิตเนี่ย อันนี้คือเดบิวต์เป็นแมตช์แรกทั้งนั้นนะครับ โดยที่มีตัวหลักประคองอย่างเอกสิทธิ์เฉาบุตร มีณัฐชัยศรีสุวรรณ สมเกียรติคุณมีนะครับ วัชรินทร์เนื่องพระแก้วที่ ได้เล่นนะครับในในช่วง เริ่มเกมนะครับ ก่อนที่ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็จะเปลี่ยนเอาพินวัฒน์ผลสว่าง เอารัฐศาสตร์บางสูงเนิน ซึ่งเป็นอะคาเดมี่ชุด ยู สิบแปด นะครับ เด็กจากราชสีมาวิทยาลัยนะครับ ลงสนาม ถามโดยรวมนะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ผมไม่มีปัญหาเลยกับการจัดทีม เพราะว่าหลายๆคนก็อยากเห็นนะครับว่าฝีเท้าของน้องๆนะครับ ที่ต้องก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นตัวสำรองอะนะครับ ว่ามีฝีเท้าอยู่ในระดับไหนยังไงบ้าง ส่วนตัวเนี่ยเต็มสิบผมให้ได้เลยประมาณเจ็ดประมาณแปดนะนะครับ ด้วยการเล่นคือโอเคละมันซ้อมด้วยกันก็จริงครับฟุตบอลนะ แต่พอลงสนามแข่งจริงๆเนี่ยจังหวะมันแตกต่างออกไปจากการซ้อมครับ จังหวะการเล่นจริงๆมันแตกต่างออกไปจากการซ้อมมันไม่เหมือนการซ้อมที่ที่ขึ้นรูปเกมได้แบบอาจจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าพอลงสนามจริงๆแล้วเนี่ยพอไปเจอคู่แข่งที่เขามีแผนการตั้งรับที่มันที่มันดีเนี่ยนะครับ มันก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับในส่วนของจังหวะการเล่นไปนะครับทำให้มันอาจจะมีบ้างจังหวะขาดๆเกินๆที่ จังหวะไหนควรส่งจังหวะไหนควรยิงจังหวะไหนควรจะ เล่นยังไงอย่างเงี้ยนะครับเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของความมั่นใจก็ยังเป็นสิ่งที่ยังต้องปรับปรุงพัฒนาต่อนะในส่วนของน้องๆชุดนี้นะครับแต่ถามว่าส่วนตัวผมเห็นอนาคตไหมหลายๆคนเห็นอนาคตเลยครับว่าเฮ้ยเล่นได้ นะครับไปต่อได้ต่อยอดได้นะครับอาจจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับ ก็ขณะทั้งหมดโดยรวมนะครับก็ถือว่าเรายังได้ผ่านเข้าไปรอบหกสิบสี่ทีมสุดท้ายซึ่งเดี๋ยวจะมีการจับฉลากใหม่นะนะครับ หลายคนก็บอกเสี่ยงมากเลยไม่ส่งตัวไม่ส่งตัวจริงลงเลยไม่ส่งผู้เล่นต่างชาติลงเลยนะครับมันก็วัดกันไปครับว่า เราจะได้เห็นศักยภาพของน้องๆนะครับโดยที่แบบ เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลถึงคนอาจจะไม่เยอะมากแต่ว่าคนถ่ายทอดสดดูก็หลัก สี่พัน ห้าพัน คนเหมือนกันนะครับก็ได้เห็นมันก็เป็นจังหวะเกมที่ทำเกมบุกได้ครับสร้างสรรค์เกมบุกได้หาจังหวะเข้าทำประตูได้แต่ประตูทางแพร่ก็เหนียวเหลือเกินวันนั้นนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมไป search ข้อมูลเนี่ยเป็นเด็กจากโรงเรียนสูงเม่น ชนูปถัมภ์นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมนะครับแต่พอเอาจริงๆอ่ะถึงเวลาถ่ายทอดสดก็มีแฟนคลับทางแพร่ที่เขาให้ข้อมูลมาว่าจริงๆแล้วเป็นเด็กจากม.เกษมบัณฑิตซะส่วนใหญ่อย่างเงี้ยคือมันก็เป็นยกระดับขึ้นมาระดับมหาลัยนะครับซึ่งมันก็มีศักยภาพร่างกายการเล่นที่มันสูงขึ้นจากน้องๆที่ในระดับมัธยมอยู่แล้วนะครับก็ไม่แปลกที่ลูกเกมจะออกมาสนุกแบบนั้นนะครับแล้วทางแพร่เองก็ไม่ได้กลัวด้วยนะครับโต้มีโอกาสทำประตูหลายๆครั้งเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ต้องชม พัชรพงศ์พัชรพงศ์ปทุมมานะครับซึ่งป้องกันไว้ได้หมดนะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้ เราจะต้องเดินทางไปเยือนพัทยาดอลฟินนะครับผมบอกเลยว่า โค้ชทีมที่มีโค้ชเป็นกองกลางไอ้กองหน้าเก่าอย่างวิมลจันทร์คำเนี่ยไม่มีทาง ตั้งเกมรับใส่เราแน่นอนครับเขาต้องการแต้มแล้วเขาจะเปิดเกมบุกใส่เราแน่นอนนะครับซึ่ง ทาง พัทยาเองก็มีดาวซัลโวอยู่หกประตูนะครับจูดีวานนะครับ รวมถึงก็มีอดีตผู้เล่นของทีมโคราชอยู่หลายคนทั้งประสิทธิ์พดุงโชคชัยณรงค์บุญเกิดสุภกิจเนียมคงอันนี้เป็นกองหน้ากัปตันทีมของทีมในในปีนี้ด้วยนะครับวันใหม่เศรษฐนันอย่างนี้นารากรคณาอันนี้คือที่เคยลงเล่นให้ให้โคราชให้สวาทแคทเลยนะครับแต่ก็มีคนหนึ่งที่มีชื่อมาแต่ไม่ได้เล่นนะครับก็คือสันติธรรัตน์พิลมนะครับก็เชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งครับในเกมที่บุกไปเยือนพัทยานะครับ ทางฝั่งของโค้ชโจเองก็คงจะส่งผู้เล่นชุดหลักลงแหละนะครับที่พักไว้ในเกม ลีกที่ผ่านมานะครับน่าจะมีความพร้อมทุกคนนะครับเพราะว่าอภิสิทธิ์ขนขวายเจ้าแบงค์แบ็คขวาเนี่ยก็กลับมาเล่นได้แล้วในในแมตช์กลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็กลับมาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับใน แบ็คขวานะครับว่าจะใช้ใครระหว่างอภิสิทธิ์ขนขวายเป็นวรภพทวีสุขหรือเจ้าเอกสิทธิ์ฉาบทลงมายืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือสามารถยืดหยุ่นแล้วก็ปรับการเล่นกันได้นะครับก็ รอเชียร์นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็คงจะได้ดูไลฟ์สดของทาง Fanpage พัทยารวมถึง Facebook ของพัทยาด้วยนะครับแล้วก็มีอีกแมตช์หนึ่งครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยบ่ายสามโมงครึ่งนะครับที่สนามค่ายสุราษฎร์ธานีนครราชสีมายูไนเต็ดจะ ทำดาร์บี้แมตช์กับสุราษฎร์ธานีแบล็คแคท เอฟ ซี นะครับที่สนามค่ายนะแปด ห้าบ่ายสามโมงครึ่งนะครับใครที่มีเวลาว่างก็ไปชมไปเชียร์แล้วกันพอจบแล้วก็ไปหาที่ดูสวาทแคทต่อนะครับรวมถึงที่สนามพัทยาเนี่ยนะครับทางโวฟเขาแจ้งผมมาว่าเดี๋ยวเขาจะมีสินค้านะครับทั้งเสื้อทั้ง wristband พวงกุญแจสายห้อยคออะไรเนี่ยเสื้อเนี่ยครบทุกสีทุกไซส์นะครับจะไปขายเปิดบูธขายที่ ซุ้ม ในส่วนของทีมเยือนฝั่งของทีมเยือนนะครับก็ฝากฝากพี่ๆแมวเมืองชลแมวเมืองกรุงที่อยู่ใกล้ๆที่จะไปชมเกมก็ช่วยอุดหนุนทางโวฟด้วยแล้วกันนะครับ โอเคน่าจะครบถ้วนประมาณนี้นะครับสำหรับ อยากเล่าใน อี พี สี่สิบสาม นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจครับถึงแม้ว่ารูปเกมมันผมอะพออ่านคอมเมนต์แฟนบอลทั้งใน ไลน์ ทั้งในทั้งใน ไลน์ กรุ๊ปทั้งใน Facebook อะคือเข้าใจได้ว่ามันอึดอัดนะครับแต่ว่าเราต้องยอมรับถึงว่า เราผ่านทีมใหม่มาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ทีมที่มาเนี่ยคือ โอเคแหละมันยังไม่เข้าขากัน มันยังไม่เข้าขากันจริงๆนะครับแต่ก็ เดี๋ยวในช่วงพักเลกอ่ะก็ต้องดูว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนอันนี้ก็มามาครึ่งทางของเลกแรกแล้วนะนะครับเดี๋ยวดูในช่วงครึ่งทาง ในช่วงปิดเลกเนี่ยนะครับว่าเราจะมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นยังไงบ้างเพื่อให้ ผลที่เราตั้งไว้เนี่ยนะครับในการคือผ่านขึ้นไปเล่นในทีหนึ่งในในปีหน้าเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้มันก็อยู่ในเส้นทางครับเราอยู่อันดับสองของตารางนะนะครับก่อนที่ เดี๋ยวจะพักเบรกทีมชาติหลังจากจบ แมตช์กับ พัทยาเนี่ยพักเบรกทีมชาติสองสัปดาห์นะครับแล้วก็จะกลับมาเปิดบ้านรับเชียงใหม่แล้วก็ไปบอลถ้วย บอลถ้วยลีกครับอีกถ้วยหนึ่งนะครับที่ไปเยือนสมุทรสาครซิตี้นะครับอันนั้นก็มีเด็กเก่าเราเอกราชผ่านปริสกิจอยู่ในทีมด้วยนะครับก็ให้กำลังใจกันครับผมเชื่อว่าเป้าหมายที่เราวางกันไว้เนี่ยมันมันมันยังอยู่ในเส้นทาง และผมเชื่อว่ามันจะสำเร็จ นะครับไม่ที่หนึ่งก็ที่สองขอให้ได้ขึ้นชั้นโดยอัตโนมัติไม่ต้องมาเพย์ออฟให้เหนื่อยอ่ะผมมั่นใจว่าเราเรายังมีศักยภาพพอที่ทำได้ครับตอนนี้ผมว่าพี่โจเห็นปัญหาแล้วว่าตลอด ครึ่งเลกแรกที่ผ่านมาเนี่ยอะไรบ้างที่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างที่ต้องแก้ไขตอนนี้เขาเริ่มทำการบ้านกันแล้วนะครับเพื่อที่จะ หาอะไรมา เสริมมาเพิ่มให้ทีมมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นให้ทีมมัน มันมันดีมากขึ้น ให้ตรงใจแฟนบอลด้วยให้ตรงผลสัมฤทธิ์ตรงเป้าหมายที่เราวางไว้ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับผมเชื่อว่าแฟนบอลก็ถึงจะบ่นรักแหละถึงบ่นใช่ไหมนะครับไม่งั้นไม่บ่นหรอกเนาะนะครับ <laughs> เนี่ยอ่ะโอเคฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ MCFORD นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ